แล้วโทรบอกเขา
โอเคผมเอาแล้วครับ วันนี้เราก็อยู่ในรายการผมอีกเช่นเคยผม โอเค วันนี้เราก็มาลองเล่นเกม Minecraft ใน พี เอ เท่เท่าไหร่นะสิบหกหรือสิบแปดนี่แหละ ลืมละ จำไม่ได้นะผมวิดีโอบางวิดีโอก็อัพโหลดลง YouTube ไม่ได้นะไม่รู้เป็นเพราะอะไรผม ขึ้นไปหาไก่กันแป๊บ part ก่อนผมก็พาไก่มาเลี้ยงผม นี่คุณดู ไก่สุขสนานสนุกสนาน แต่มีอย่างหนึ่งที่ไก่ขาดไป คืออาหารเอง ผมต้องไปหาอาหารให้ไก่นะ
ฮัลโหล
เออบอกไม้เก็บบอกไม้กันแป๊บ
เฮ็ดหยังโคคักโคคัก ฮัลโหล
ไอ้จุ๊บไอ้จุ๊บ จุ๊บ
ฮัลโหล
เอาละครับ
ทางไหน
เอ้ยบอกไม้อีก มีบอกไม้ตรงนี้อีกเหรอนี่
ว่า
ทำไมล่ะโปสัญญาณไม่ถึงเหรอ
อืม
โอเค เรามีลูกธนูทั้งหมดยี่สิบเอ็ดลูกผมเราสามารถยิงเลยก็ได้สบายผมตอนนี้ ไอ้แกะ ข้าจะฆ่าเจ้าด้วยน้ำนี่ น้ำศักดิ์สิทธิ์มากนะน้ำเนี่ย ข้าจะรอเจ้าลงไปแล้วจากนั้นข้าก็ เร่งยิง นัดเดียวจอด ขอให้โดนก็พอ นัดเดียวจอดผมนัดเดียวจอดบอกตรง ขอให้โดนก็พอ ไอ้เจ้าไอ้ สอง เล่นกับเพ่รู้ไหม
ปิด ปิดเครื่องบ่
ปิดอะไร ไม่ต้องปิดนะไม่ปิด
ปิดเลย
โอเคผมเราเห็นซอมบี้ตรงนั้นหนึ่งตัวผมดังนั้นเราก็วิ่งไปผม เป็นพระเอกมาขาวผมวิ่งมาปุ๊บอืม Rider Kick ผมทีเดียวดับผมทีเดียวดับผม แล้วมีเนื้อกินนะผมดังนั้นเราก็กินเนื้อนี้ไปก่อนนะผม ถ้าได้เสียงดังมากก็ประกาศ ประทานโทษด้วยผมกรุณาลดเสียงด้วยผมถ้าเสียงดังมาก โอเคผมวันนี้เราก็จะมาทำต่อในต่อผม วันนี้เราเขาเลยจะมาเขาเลย ไป ล่าสัตว์ผม เน้นคำว่าสัตว์เลยนะเนี่ย เฮ้ยวันนี้ก็ใกล้มืดเลยนะ ใช่ป่ะ อ๋อใกล้มืดจริงๆด้วย ดูจากแสงที่ครับมันจะตกลงมาโอเคผมทุกคนวันนี้ผมก็มีข่าวดีจะมาบอกผม วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูจุดๆหนึ่งครับผมซึ่งมันก็ไม่รู้สิจะพาไปดูไหมวะ ไปลิมิตตรงนู้นผมคุณเห็นไหมครับเดินไปอีกหน่อยนึงอะไกลๆอยู่อะ ไกลอยู่เดี๋ยวผมพาขี่ม้าไปตอนเช้าอะ น่าจะเจอหมู่บ้านอยู่นะคราวก่อนเจออยู่ เอ๊ะจะเผาดีกว่าเผาดีกว่า เผาเถอะ ใช้นี่เผาเหรอเนี่ย เออแต่มันก็ได้นะเว้ยเอาว่ะ โอเคผมคืนนี้แล้วก็จะเพราะอะไรไม่นอนนะผม ของของผมก็มีประมาณนี้ผมไม่เยอะมากไม่น้อยมากไปครับผม นี่ ก็ต้องขยายกล่องแล้วเนี่ยแต่ไม่เป็นไรละ โอเคผมแล้วก็ได้เนื้อนี้มาแล้วกินเลยแล้วกัน เอ้ยเราได้นี่มาสิบสามอันนี้ดีกว่าเก็บดีกว่า เดี๋ยวตาย ข้าวสำคัญนะผมเพราะเนื่องจากผมต้องใช้เนี่ยข้าวเนี่ยไปแลก เนี่ยต้องใช้ข้าวสี่อัน อ้อยสามสิบสอง แล้วก็ถ่านหกสิบสี่เนื้อไก่แล้วก็ไฟแช็กโอ้มีเต็มอ่ะ emerald ตั้งห้าก้อนดิต้องไปแลกกับ เอ็ม ซี เอ็ม ซี ผมก็จัดอยู่นะ เอ็ม ซี เอ็ม ซี เอ็ม ซี นี่ไง นี่ไงเหล็กสิบหกก้อนแลกกับไข่ เอ็ม ซี สามตัว ซึ่งมันก็คุ้มนะสำหรับผมนะแต่บางคนก็อาจจะบอกว่าพี่พี่พี่ น้องน้องน้อง ทำไมน้องตั้งแบบเนี้ยทำไมพี่ตั้งแบบเนี้ย มาพี่กากไปเลยอ่ะบางคนก็จะแบบด่าผมแบบนี้แต่ผมก็ไม่ค่อยสนใจผม เดี๋ยวดูนี่มีรูโบ อุดก่อน โอเคผมจากนั้นที่เราอุดแล้วผมจากนั้น ผมจะพาไปดู อะไรสัตว์เลย โอเคผม เอ้ย โอ้โหมาพร้อมกันเลยเนาะ โอเค
ก็ดีมาทันวะ กำลังสิออกไปรดน้ำดำหัวในอำเภอว่าซั่น
โอเคผมขึ้นไปดีกว่าขึ้นไปหาไก่ดีกว่า
เกือบเลย
ไก่จ้าพี่มาหาแล้ว
มันสุก เอาเฮ็ดจั่งใดกันเขาเจ้ามาขอเรื่อยๆสิเฮ็ดจั่งใดซั่น
โอ้ไก่ผมตอนนี้ไก่ก็เป็นแบบนี้
ก็เฮ็ดปิดบัตรก่อนล่ะครับบ่ว่างแล้วออกไปข้างนอกอยู่ว่าซั่น
ทำคมให้ไก่ดีกว่าก่อยไก่มันชอบคม
ไม่ถ่าแล้วติ
เออให้ขาวพะนะ
ไอ้จุ๊บไอ้จุ๊บไอ้จุ๊บ
ไปรดน้ำดำหัวในอำเภอ งานเขาเริ่มแล้ว
ปูพรมโอเคไก่น่าชอบนะ โอเคผมเรากระโดดลงไปเลยดีกว่า
รถรถผู้ใดล่ะติ
ได้สองคนกับแม่ใหญ่นี่พอดีเลยบัดนี้กินเลย
โอเคผม
เอานี่นี่ก็
จากนั้น
มานำกัน
ห้ามหมอเลี้ยงกันตอนนี้ว่าไป
ได้สองคนกับแม่ใหญ่นี่แล้วเลย
โอเคผมแล้วก็พอแล้วนอนดีกว่านะ
บัดนี้สิรอบบ่ายพุ่นล่ะมัน
ไอ้จุ๊บไอ้เจอ
เอาเป็นแม่ใส่เนาะ
ตื่นมาแล้วตอนนี้ออกไปล่าสัตว์กัน
ต่อคิวกับแม่นี่
ไม่ใช่ตรงนี้เราต้องออกไปทางเท่ๆทางด้านหลัง
หลานก็บ่ให้รับเคียง
โอ้โห
สี่โมง
โอ้ ไม่นะ ซอมบี้บุกโลกหรือไงเนี่ย ยะ อย่าตายซะซอมบี้บ้า บ้าบ้าตายซะซอมบี้บ้า ได้เนื้อมาสองชิ้นเราเจอ creeper ตรงนั้น creeper น้อยพอใจ ยิงแล้วเก็บลูกกระสุนด้วย ลูกไหนที่ยิงไม่โดนก็กลับไปเก็บลูกกระสุน ได้ gunpowder มาไหมเนี่ยได้มาด้วยหนึ่งอัน จุ๊บ เดี๋ยวพาขี่ม้าไปดู
ตอนนั้นทัน
โอ้โห ไอ้จุ๊บไอ้จุ๊บไอ้จุ๊บ
เรือมันจี้สำรอง
ไอ้จุ๊บ ไอ้จุ๊บโอ้โอ้โอ้
เขาเขามาบ่ได้แล้วเขาก็สิว่า
แป๊บแป๊บทำมาปักดีกว่าด้านล่าง ไม่ปลอดภัย ด้านล่างรู้สึกเริ่มไม่ปลอดภัยแล้ว ชีวิตและทรัพย์สินตอนนี้ไม่ปลอดภัย เพราะว่าตรงนี้มืดเกินไป ตอนคือตรงนี้มันจะมืดเกินไปแล้วสามารถจะเกิดตายได้
คนหลายซะเนาะ
เออปลอดภัยแล้วมา
โอ้ยหลาย
ไม่ต้องกลัวแล้วมาเห็นหลังอ่ะ โอ้โห ยังไงมาก็ต้องกลัวเอ็ม บี ซี อยู่ดินี่เนี่ย
จอดรถบ่มีหม้องจอดรถ
มานี่มานี่ตายโดนไฟครอบตาย มาไปเดี๋ยวพาพาพาท่านผู้ชมไปดูที่ที่ลึกลับกัน ไปมา
โอ้ อ่างอาบน้ำจริง
ใหญ่ โอ้ย
ใช่ละก็ไป
ตายไปมันจะตายจะตาย
มีมัน
ตามมาทางนี้ผมเดินตามมา แต่ผมให้ซีของผมไม่ทีหลังอุ้ย
จนลงไปรถเดี๋ยวไปไปหาหม้องจอดรถหลัง
เร็วเร็ว เดินมาผมเดินมา ไม่ลงได้ไหม
เออบ่ต้อง
โอเคผมวันนี้โอ้ยเจอจุเหมืองเหมืองเหมือง อ๋อตรงนี้ตั้งแต่ตรงแรกๆเลยนะลืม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  มาเลยมานี่มามา ตอนนี้จากคนจุงมากลายเป็นคนจุงลาแล้ว นี่ผมแล้วก็เดินไปอีกนิดหน่อยอ่ะเดี๋ยวก็เจอมั้ง
ได้บ่ฟิล์ม่
นี เจอจริงด้วยฮะ
จอด
ไม่เห็นสิไม่รู้ไม่ชี้ ผมไม่ได้ปรับซีดเองสินะ มาขึ้นไม่ได้ นี่บอกแล้วเจอพีระมิดสองแห่ง เป็นไงบอกแล้วเจอของดีชัวร์ๆไปเดียว แล้วเจอของดีผมก็คือพีระมิดสองอันนะผม ใครอยากจะเล่นกับผมก็เชิญตามสบายผมแต่ตอนนี้มีรั้วไหมโอเคมี
ไม่งั้นฮ้อนแดดเด้
พ่อไว้ก่อนนะมา
หือ
โอเคตอนนี้เราก็ต้องค้ามนี่เยอะ ถ้าไปแอคผมทีนี้ กดลงไปผม
อืม
อู้ของดีหนังสือเอนชาน เจ้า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  อ้าวหูทุกโกมา โอ้วันนี้ก็มีมาหลายตัวแล้วทีนี้ ไอ้เจ๊ไอ้เจ๊ โอเคเฮ้ยเจอ อาร์มเพชร ว้าอาร์มเพชรแต่ผมอาร์มเพชรแต่ผมของดีผม งั้นเดี๋ยวผมขอตัดตอนที่ขึ้นได้แล้วกันนะผม ขอตัด โอ้มาต่อผม ผมเมื่อกี้เพิ่งเห็นว่าเออจะ อันนี้ผมไม่ครบแบบเนี้ยอู้ได้เพชรได้เพชรเอ็มมาลองครบพอดีเลย yes so way it's about we how ทิ้งเลยไปดีคนแก่แล้วกันนะ โอเค หมดแล้วมั่งที่เหลือแล้วก็ต้องขุดทีนทีผมด้านล่างนี้ แป๊บขอดูกันแป๊บมีกี่ลูก โอ้เขาบอกว่าทีนทีตรงนี้ แต่ทีนทีสำคัญว่าทิ้งอะไรดีวะ อ่านี่นี่ทิ้งนี่ทิ้งนี่ นี่นี่ มาเก็บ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 มา โอเคขึ้นมา โอ้ โอ้ my goodness นี่ งอเคล็ดลับนี้ก็ใช้ได้ผมไปลองทำดูผม เอ๊ะเมื่อเต๋อโอเค โอเคผมปิลิมินิแล้วก็พิชิตแล้วผม แยกไอ้เชือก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  เชือกโยนเลยทิ้งดีเนาะ อันนี้ทิ้งแล้วกันนะเป็นเหยียบ อ้าวขึ้นมาเลยหมอขาวไปกันนะ จำทางกลับบ้านได้ไหมมาขาวจำได้ ผมจำทางกลับด้านได้นะผมบอกแล้วเดี๋ยวผมจะให้ซีตอน ประมาณจบ part สองผมเดี๋ยวผมจะให้ซีว่ามันเป็นเขียนยังไงผม ใครอยากลองทำก็ไปลองทำดูผมมันก็ใช้ได้จริงครับผม เทคนิคนี้ผม ในทะเลทรายนี้ก็ยังมีของดีเสมอผมทะเลทรายไม่ทอดทิ้งเราผม ยกเว้นบางคนนะ มองเมื่อกี้นึกว่าไอ้นิด ตามมานี่มา ข้าจูงเจ้าเองมา ตามมายังวิ่งมานะ ไอ้เจ้าไอ้เจ้าตามมายัง โอเคตามติดด้วย วิ่งได้ไงวะเนี่ย โอเคมาขอบคุณนะ โอเคผมเดี๋ยวผมจะบอกซีนะผมผมไม่ได้เขียนนะตอนเริ่มเกมผมไม่ได้เขียนเลยนะ มันไม่มีเลยมันไม่มีเออ <laughs> ตกใจหมดเลยสละให้ตายเถอะ โอเคผมโอเคไอเนทไอปายอย่ามาหาว่าพี่โกงนายเนทไอปาย เก็บก่อนเก็บก่อนเอามีไอ้บนทองเนี่ยเนี่ย ที เอ็น ที ก็มีฮะ มีของดีเลยไหมกระดูกไง gunpowder ไง แค่นี้มักที่มีของดี โอเคมา ที่เหลือเราก็เก็บของสิ่งนี้กันนะ ดีนะที่พกไม้ไปเนี่ย ไม่พกไปตายเนี่ย โอ้ใช้มือขุดเป็นชาติเลย เหมือนกันเลยเหมือนกับน้ำเลย ถ้าไม่พกน้ำไปนะ มองตรงไม่รอดผม เดี๋ยว โอเคผม ดังนั้นคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ผม งั้นก็ บ๊ายบาย